หันมาหาลุงนี่มันลูกเออ
นี่เอ อ
เป็นพรีเซนเตอร์หน่อยพรี่เซนเตอร์หน่อย
นี วันที่เราก็บอกถูกนะเนี่ย
เออแน่นอนแน่นอน
สองงวดแล
สอง้งวดก็ยังให้ฮะ
ว ถูกหมดบ้านหมดสองงวดละ
จ้าปิงปองถูก ถูกหมดบ้านเลย เนาะกุมารนี่เนี่ยกุมารในไข่นี่เนี่ยเอาไปจับให้ลุงหน่อยไป โดนอะไร ไหนไหนไหน ไหนว่าให้โชคยายหรืออะไรเนี่ยยายหรือย่า
นี่
ยาย
ยายชื่ออะไรครับนี่
ชื่อน้องโอลีน
งวดที่แล้วก็บอกถูกนี่
วัดที่แล้ว
ให้ยังไงให้ยังไงถึงถูก
ก่อน
ถ้าจับไม่ข้าวสารให้
เขาจับเม็ดข้าวสารแล้วก็ซื้อขึ้นซื้อลง
ทำให้ข้าวสาร
สี่คืนสี่
ได้ตัวไหนได้ห้าศูนย์หรือสองห้า
แต่บัดงวดนู่นได้ได้ตรงตรงๆเลยสองหก
ในสองห้าสองห้าห้าสองงวดนู้นได้ตรงตรงหกสองสองหก
เนี่ย ไหนว่าได้ไปจับจับลอตเตอรี่มาเมื่อกี้นี่
นู่นจับ
ไหนไหนได้
ดึงไปดึงมาก่อน
ไหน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  สี่ห้า โอ้จับแน่น่าจะมีข้าวสารมาเนาะ ให้กำให้ตั้งหน่อยนี่ ชื่ออะไรนะครับนี่
ชื่อน้องโอลีน
ชื่อจริงชื่ออะไรดูนี่ชื่อจริงเด็กชายอะไรนะ
น้องโอลิน ได้สี่ห้าได้งวันนี้ นู่นยายเขาได้ ห้าออกไหม
อ่า
เอาไหม
สี่ห้าออกไหม
อ่า วาย
เอ้ยไอ้ลองลองลอง
เออไม่หลอกเขาชอบไม่ลอง
เนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยกินตลอด
เขาคุย
คุย
อู้
ออกไหม
อู้จบ
สี่ห้าออกไหมลูกบอกลุงดิ
ออกไหมออกไหมลูกออกไหม ออกไหมครับ
ออกไหม อุ้ม
ไม่กลัวคนจร
เอิ
งไม่กลัว
อไม่กลัวคนเลย
ไม่กลัวคนเลยอืม
ครับเม็ดข้าวสาร
อืมไหนลูกไหน
เงินถูกเลขนี่นี่
มันจะได้ดังจักพัน
แต่สองหวดติดกันเหรอ
แม่ได้สี่ห้าพัน
นี่ โอ้
แม่
วันนี้แน่นอนนี่
ไหน ไหนไหน
นี่ได้ได้ได้มานี่ก็เพราะ
นั่นเด็
น้องโอลินป่ะ
น้องโอลีนเด็ให้มา เนาะ
จะเอาไหนเนี่ย
โอ้
นะ
เด็กหน่อยขนาดนี้กำลังจับนั่นกำลังนั่น
สองร้อยหกสิบ
งวดที่แล้วนู้นมันออก
สองหกแล้วก็มาสองห้าเออ
สองหก เอามาสองห้า
ว่ามีเม็ดข้าวสารให้จับไหมนี่
ของคนนี้เขาทองตอนที่มามาจับ
นะ
ให้เขาจับไอ้นั่น แม่เขาทองอยู่ตอนนั้น
กินไหม กินไหม
ครับอะไร
จับให้เขา จับไข่ก็นาน
น่าเวททเวทนะนี่
จ้ะ
ตอนท้องก็ให้อีก
นั่นเด็
โอ้คลอดมาก็ให้อีก
ตอนนั้นแม่เขาท้องอยู่ที่พามา
เนี่ย
เออรู้แล้วนี่ไง
ออกออกก็เลยไม่ได้พามาเพิ่งจะพามานี่
แมวดู
เนี่ย
อันนี้ของยายตัว
แล้วแม่ก็ไปทำงานเลยพาลูกเข้ามาแทน
อันนี้ของยายตัวอันนี้ของยายตวดอืม
<laughs> สี่ห้าแน่นอนในลงนงวันนี้นะ อืม
ไปหนังงูหน่อยนะดีใจ
เนี่ย
ไม่ได้ซื้อโอ๊ย
โอ้
มันกลับ โอ้แสดงว่าให้บ่อยด้วยนี่เนาะ
อืม
นู่นนุ่นจะตายอยู่นู่น
ไม่ตาม
ให้บ่อยให้บ่อย อยู่พี่ไม้นี่เอง
อยู่ที่มาจ้ะ
เอ๊
ไม่เข้าห้องน้ำแล้วแม่
ไปทางนี้ไป ไหนอันไหน
อยู่กับยายมัน
ไหน
โอ้กระเดียว
มันดึง
เดี๋ยว
อวดดึง
กดออกมาเลยทองเลย
ยาวอี
เห็นแล้วสี่ห้า
เออ ด้วยด้วยด้วย
ออกไหมลูก
เออด้วย
ออกไหมออกไหมออกไหม
ด้วย เออ
ออกไหม
นี่นี่ห้องหนูอยู่นี่ห้องหนูอยู่นี่
เออ
อ่ะถือถือโชว์หน่อยดิ
เออถือโชว์ถือโชว์
ถือโชว์หน่อยดิจะได้ดังหน่อยเด้อ
ถือโชว์เดี๋ยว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 นี่ถือแบบนี้ลูก
ออกมางวดนี้แน่นอนนะนี่
นี่นี่นี่จับ จับเออ
อีหันมาหาลุงนี่มันลูก่เออ
นี เอ อ
เป็นพรีเซนเตอร์หน่อยพรี่เซนเตอร์หน่อย
นี เออเออเออ
โอ
อู้อะไรก็อู้
้ แน่นอนแน่นอน
เอออะไรก็อู้
ถึงขวบยังนี่
ยังค่ะ
ยังอะเนาะ
ยังไม่ จะวันที่สิบห้าเก่าเดือนเต็มค่ะ
ยังไม่ขวบเลย
อ่านี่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 จับจับก่อนนี่จับแบบนี้
อืม เออโอ
เออแล้วก็จับแบบนี้เออ้
ฉลาดนะนี่เนาะ
เออ
ให้เกือบทุกให้
อืม
ขอแต่ว่าให้บอกออกแน่นอน
อืม
อืมขอแต่ว่าน้องเขาจะให้บอกเลยออกแน่นอนเลย
อืม
ตอนนี้มาสี่ห้า
อืม
สี่ห้าสี่ห้า
ตะเออ
อืม
งวดที่แล้วก็บอกถูกนะเนี่ย
เออแน่นอนแน่นอน
สองงวดแล
สองง้วด
ว
สองหกสองห้านี่นะแม่เนี่ย สองหกสองห้า งวดนี้มาสี่ห้าเลยครับเด้อ
ได้ทุกคนเลย
ได้ทุกคนเลย
ถูกหมดบ้าน
ตั้งแต่ท้องน่ะ ท้องแม่แม่ก็ท้องก็ยังให้อะจ้าปิงปองถูก
บ้านหมดสองงวดละ
ถูกหมดบ้านเลย
ทองก็พามานี่เลย
นะ นะ รู้ไหมฮะ ไหนคนไหนจับจับแม่นจับตรงไหนลูก จับตรงไหนถึงจะแม่น เนาะกุมารนี่เนี่ยกุมารในไข่นี่เนี่ยเอาไปจับให้ลุงหน่อยไป อธิษฐานอะไรไหม
เราฟังนี่เป็นไง
ตอนนั้นคือป้าหนูมามาหนูพาป้ามา มามาเก็บ มา
มาเก็บมาเก็บกวาด อืมมาเก็บของแล้วก็ลองจับเล่นๆนี่ยังไง หรือว่า
ลองจับเล่นๆค่ะ
แล้วมันก็ออกจริงตรง
ค่ะ
โอ้โหออกตัวไหนจำได้ไหม
จำไม่ได้แล้วค่ะตั้งนานเลย
ตั้งนานแล้ว อันนี้ลองดิอ่ะลองลองลองวันนี้หน่อย ขายอะไรแม่ขายอะไรอยู่
แม่ขายหนู
ฮะ ขนมจีนน้ำยา อืม
ตอนนั้น พาพ่อแม่มาจับกับป้าบอลค่ะ
ไง
ตอนตอนตอนที่ ตอนที่หนูเพิ่งเข้า ตอนที่ ย่าย่าเพิ่งย่าเพิ่งมาขายของที่นี่
ครั้งแรก
ค่ะหนูมาจับได้
โอ้มาขอขายของใหม่ๆก็มาขอโชคให้แม่แม่ก็ก็ถูกเลย
ค่ะก็ป้าเดาก็ป้าเลยถูกเลย
เอา ป้าอืมเอาลองดิเอาลองจำไปดูเลยสามตัว ตรงๆไงเด้องวดนี้ เอ๊ะ โดนอะไร
สามค่ะ
สาม
หกค่ะ
สามหก หกฮะ
เก้าค่ะ
สามสามเก้า
ศูนย์ค่ะ
สามเก้าศูนย์นะจับผมเลี้ยงให้เนี่ย เอาดีนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
โอ้โหเรื่องมาหนึ่งเรื่องมาหนึ่ง
เรียกไหนอ่ะ
สาม
อืม
สามเก้าศูนย์
อำเซียมซีได้ห้าเจ็ดเราก็ศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดสิบ
ศูนย์เก้าค่ะ
ศูนย์เก้าตัวแรกศูนย์เลยใช่ไหม
ไม่ค่ะตอน
สาม
แรกสาม
สามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์
โอเคเอาเลขสามมา
ชื่อน้องอะไรนะ
ไม่ค่ะ
น้องไม้น้องไม้น้องไม้ เคยมาจับให้คุณป้าหรือคุณแม่ที่
ป้าค่ะ
เขาแม่จับให้คุณป้าถูก
ป้าบอม
สามตัวตรงเลยนี่
ก็เคยถูกนะดิ้งหน่อยอาจจะไม่รู้สามตัวตรงหรือสอง
อืมไม่รู้
เคยถูกนะ
แต่เคยถูกสามเก้าศูนย์ จากน้องไม้นะครับ เด็กน้อยที่อยู่ อ่ะ คำชะโนดของเราขอบคุณน้องมากครับ เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ ทุกที่ที่เราเชื่อและศรัทธา ตรงนั้นเราก็จะได้ บุญกลับไปนะครับเด้อทำด้วยใจเท่านั้น ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกทีครับ อืม
ยังไม่ถูก
บ้านต้นไม้เย็นเย็นบางทีไปเล่นที่บ้านต้นไม้
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็นี่เป็นคลิปที่สอง คลิปแรกก็จะเป็น เลขอ่างน้ำมนต์นะนี่ก็จะเป็นของเด็กๆนะครับเด้อที่ถูกเกือบทุกงวดของน้องโอลีนะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ